แล้วไม่รู้มาทำร้ายทำไม จะดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่
มาปอกส้มโอกันนะคะ
เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากให้ผ้าเหลือง
มีผู้ใหญ่ใจดีให้ส้มโอมา
ปัญหาหรือว่าต้องมาเดือดร้อนแบบนี้นะฮะ
เขาเดินเข้าไปหาเราก็ถอยถอยถอยเข้าไปเขาจะแทงเรา
ส้มโอลูกใหญ่ๆ
อืมผมก็เสียงดังอย่าฟันอย่าฟันสองสามรอบแล้วผมก็ท้ากันครับจะเอาเอาหรือเปล่าเลยอะไรเงี้ยเรา
ส้มโอ ส้มโอ
ไม่ไม่มันก็ด่าครับเอามันก็ฟันเลย ผมก็ฟันเสร็จผมก็เลยรับ
ส้มโอ
มีดรับ พอมีดรับเสร็จ ปุ๊บ มีดมันก็ยังฉลับเข้ามาอีก มันเข้าถ้าไม่รับก็คือหยุด มีดอะ อันนี้ขนาดรับยังสามเข็มเลย เคยมีปัญหาเมื่อนานมาแล้ว อืม แต่มันจบไปแล้ว เราตีเขาหนึ่งทีเขาตีเราหนึ่งที อ่า ก็คือเมาเมาแล้วมาหาเรื่อง ใช่ หาเรื่องเราก่อน
ก็คือเด็กวัดเมาแล้วมาหาเรื่อง และก็มาแทงพระบาดเจ็บเย็บสามเข็ม ปัญหาเคยมีมาก่อนจริงแต่จบไปแล้วแต่ทำไมเด็กวัดถึงยังมาก่อเหตุอีกแม้ตัวหลวงพี่จะไม่อยากเอาเรื่องเอาความกลัวผ้าเหลืองร้อนแต่ญาติไม่ยอมครอบครัวและญาติหลวงพี่บอกไม่ยอมขอเอาผิดถึงที่สุด
อือหือ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปครับ
คือเวลามีเรื่องอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดขึ้นในวัดแล้วอยู่ในผ้าเหลืองด้วยเนี่ยแหมคนเราก็จะรู้สึกแบบนะ
ผ้าเหลืองร้อน
ใช่
แต่เห็นเงียบแล้วก็พระเราพระร้อนกว่า
โอ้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  ยนี่จ้า
ร้อนเหมือนกันน่ะ พูดมาแบบนี้แล้วพูดต่อเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะจับตาการฟอร์มค่ะครม.เรียกว่าเป็นครม.ชิ้นหนึ่งนะ
ดูเนื้อมันก่อน
ครับ
อ่าดูกันหน่อยค่ะว่าแต่ละพรรคส่งรายชื่อกันมาเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ส่งกันเข้ามาเองแต่ก็ต้องให้มั่นใจด้วยนะว่าประวัติก็จะต้องขาวสะอาดหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมต้องตรวจสอบกันดีเลยที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้มีการประชุมนะคะคณะรัฐมนตรีรักษาการอย่างคุณภูมิธรรมนะคะรักษาการนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงการฟอร์มครม.รัฐบาลค่ะในรัฐบาลของนายกอิงว่าประสานให้พรรคร่วมรัฐบาลส่งรายชื่อทั้งหมดเข้ามาภายในวันนี้มอบหมายให้ทางด้านของหมออิงนะคะ
เนื้อสวย เดี๋ยวผ่าดูก่อน โอ้ย อืม เนื้อเดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
ก็อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้น่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบคุณสมบัติอาจจะนานหน่อย
น้ำลาย
สองถึงสามสัปดาห์
อืม ไม่เปรี้ยวหรือหวาน
ในฐานะที่ผมเป็นคนประสานงานแล้วก็
อร่อยมาก
ได้ให้พรรคร่วมส่งเข้ามาทั้งหมดภายในวันนี้ครับ
อืม
ก็ต้องมาดูว่าส่งใครมาอย่างไรบ้างก็พูดในวันนี้ครับเพราะว่า
อร่อยอร่อย
รัฐบาลไม่ได้ตั้ง
อืม
แล้วก็ จากที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าเนื่องจาก ข้อวินิจฉัยซึ่งซึ่งกว้าง ก็ต้องดูในรายละเอียด
อ่ะทีนี้รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างคุณสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยก็บอกว่าไม่อยากจะแสดงความเห็นเรื่องที่มีกระแสข่าวออกมาว่าเอ๊ะร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะหลุดเก้าอี้ครม.
อืม ขอเก็บก่อนนะจ๊ะ